สวัสดีครับ ผมช่างโยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ Toyota Fortuner คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM สาม ROM สามสิบสอง CPU แปด Core ยี่ห้อ ALPHACOUSTICGOLDSERIES นะครับ คันนี้ก็ดูหนังฟังเพลงครบจบในเครื่องเดียวนะครับ YouTube Netflix ลงให้เรียบร้อย สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ ดูการประมวลผลเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมวลผลไวนะครับนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ แตะปุ๊บติดปั๊บนะครับ ภาพคมชัดคุณภาพเสียงดีนะครับ ดีกว่าเครื่องเล่นติดรถมาแน่นอนนะครับนะครับ ประมวลผลไวนะครับนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดต้องแบบนี้นะครับ แตะปุ๊บติดปั๊บนะครับ แล้วก็รองรับปุ่ม control พวงมาลัยนะครับนี่เพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้องหลังเดิมจากโรงงานนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เข้าเกียร์ถอย ก็จะขึ้นภาพด้านหลังให้นะครับ อันนี้เป็นกล้องเดิม มุมกล้องก็มุมเดิมเลยนะครับ แล้วก็ตอนเข้าเกียร์ถอยเนี่ยจะให้เสียงอยู่เลเวลเดิมหรือว่าจะให้เสียงลดลงนิดนึงก็สามารถปรับได้หมดนะครับสำหรับจอรุ่นนี้
ปากบอกว่าฮักแต่ลอยอาจคุยคนอื่นปานมือ
แล้วก็มาดูในส่วนของ Google Map นะครับ การประมวลผลนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ขับรถอยู่ไม่สะดวกที่จะพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์นะครับ กดรูปไมค์นะครับ ชลบุรี กดเริ่ม แบบนี้เลยนะครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามทางหลวงชนบทสมุทรปราการ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก
แล้วก็สามารถใช้งานสองแอปพร้อมกันได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ขับรถกลางคืน แสงแยงตา
มันบ่มีตัวตนเด้ออ้าย
ไม่ต้องการที่จะดูภาพก็พักแสงหน้าจอได้นะครับ ปัดหน้าจอลงมา
คันตัวตัวเต็มมันบอกบ่ได้ดอก
พักแสงหน้าจอได้ หากต้องการให้ติดขึ้นมาแตะพื้นที่หน้าจอนะครับ
มื้อนี้ผู้บ้านเฮาสิมีแต่
แล้วก็สามารถปรับแสงหน้าจอลดลงได้นะครับ
ความเศร้าเท่านั้น
แบบนี้เลยนะครับ
บรรเลง
การประมวลผลไวสุดยอดนะครับ
ก็เจ็บเติบอยู่เด้หัวใจเพไผสิ
งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ